Hello everyone, welcome to Jindapong e-learning. Today you are going to learn English with me, Teacher ใบเตย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ และสวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์อีกครั้งค่ะ กับดิฉันนางสาวปรัชญาพรกิติกุสุริค่ะ และแน่นอนค่ะว่าวันนี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ และหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนกันนั้นก็คือ prepositions ไปกันเลย What does it mean preposition? Preposition คืออะไรคะ Preposition ก็คือคำบุพบท ซึ่งคำบุพบทนั้นมีหน้าที่ในการเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างคำคำหนึ่งกับกลุ่มคำหรือคำอื่นๆ ในประโยคนั้นๆ ยกตัวอย่างนี้เลยค่ะ ประโยคที่คุณครูได้ยกมาให้ดูตอนนี้ คือประโยคที่ว่า The books on the desk are Tay's. The books on the desk are Tay's. แปลว่าอะไรคะ หนังสือที่อยู่บนโต๊ะนั้นเป็นของเต้ มาดูแต่ละคำกันค่ะว่าคำไหนเป็นคำอะไรกันบ้าง The books The books มี s แบบนี้แสดงว่าเป็นพหูพจน์แน่นอนมากกว่าหนึ่งเล่มแน่นอนหนังสือมากกว่าหนึ่งเล่ม On the desk the desk คืออะไรคะ โต๊ะ Are Tay's คำว่า Tay's เป็นชื่อคนใช่ไหมคะ มี apostrophe แล้วก็ตามท้ายด้วย s แบบนี้แสดงว่าเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของว่าของของสิ่งนี้เป็นของของเต้โอเค แล้วคำบุพบทในประโยคนี้คืออะไรคะ Which word is the preposition in this sentence? Do you know? คำไหนคะ คำไหนที่เป็นคำบุพบทที่เป็น preposition ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือคำว่า on ที่แปลว่า บน ซึ่งคำว่า on นี้เป็น preposition แบบไหนคะ เป็น preposition of place นั่นเองค่ะ ถูกต้อง งั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาอื่นๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ เราสามารถแบ่งคำบุพบทนะคะ ออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ประเภทแรกเลยค่ะ นี่ค่ะคือ preposition of time ก็คือคำบุพบทในการบอกเวลาค่ะ ต่อมาค่ะคือคำบุพบทอะไรคะ preposition of place ก็คือคำบุพบทในการบอกสถานที่ค่ะ และต่อมาค่ะอันที่ สาม คือ preposition of movement ก็คือ preposition คำบุพบทในการบอกการเคลื่อนไหว บอกลักษณะการเคลื่อนไหวนะคะ และอันสุดท้ายค่ะเป็นแบบซับซ้อนหน่อยเป็นคำบุพบทแบบซับซ้อนที่อาจจะอยู่กันเป็นกลุ่มคำหรือเป็นคู่คำนั่นเองค่ะคำบุพบทแบบที่หนึ่งค่ะ preposition of time ก็คือคำบุพบทในการบอกเวลา เรามาดูกันนะคะว่าในบทเรียนนี้คุณครูมีคำไหนมาให้นักเรียนกันบ้าง มีอยู่ สามคำด้วยกันค่ะที่คุณครูนำมาเสนอ คำแรกก็คือคำว่า at คำที่สองคำว่า in และคำที่สามคำว่า on เรามาดูกันค่ะว่าความแตกต่างของสามคำนี้ในเวลาที่เราจะนำไปใช้มีความแตกต่างกันยังไง คำแรกคำว่า at at เราใช้กับเวลาที่เฉพาะเจาะจงบอกระบุลงไปเลยค่ะว่า at the moment ตอนนี้ at nine p m ตอนสามทุ่ม at eight a m ตอนแปดโมงเช้านะ แบบนี้เลย เหมือนดังประโยคที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะ I will go to the market at six p m เอ๊ะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ เกี่ยวกับเวลาที่คุณครูเคยได้สอนไปก่อนหน้านี้ ว่ายังไงคะ A M คือช่วงเช้า ส่วน P M คือช่วงบ่ายและเย็นนั่นเองถูกต้องค่ะ อันนี้ประโยคนี้แปลว่าไงคะ I will go to the market at six p m ก็คือ ฉันจะไปตลาดตอนหกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สองคือคำว่า in in เราจะใช้กับอะไรคะ เราจะใช้กับเดือนและก็ปีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I was born in nineteen ninety-six คุณครูเกิดในปีอะไรคะ ฉันเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นแบบคริสตศักราชนะคะ แล้วตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างคืออะไรคะ ตัวอย่างคือ My sister's birthday is in December น้องสาวของฉัน พี่สาวของฉัน เกิดในเดือนอะไรคะ ในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ in December in October in November แบบนี้ค่ะ in twenty nineteen in twenty twenty แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคำที่สามคือคำว่า on on นี้เราจะใช้กับอะไรคะ on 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 ใช้กับวันค่ะ วันในสัปดาห์วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และใช้กับเทศกาลค่ะสมมุตินะคะ คุณครูจะไปเที่ยวตลาดจะไปเที่ยว weekend market ก็คือตลาดสุดสัปดาห์ I will I will go to the weekend market on Saturday ฉันจะไปเที่ยวตลาดสุดสัปดาห์ ตอนไหนคะ ก็คือตลาดวันวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตอนไหน ตอนวันวันเสาร์ on Saturday แบบนี้อ่าตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดู เขาบอกว่าไงคะ เขาบอกว่า he will be here on he will be here on on อะไรคะ on next Monday he will be here on next Monday ก็คือเขาจะอยู่ที่นี่ตอน ตอนไหนคะ ตอนวันจันทร์หน้า next Monday on next Monday ก็คือวันจันทร์หน้า เขาจะอยู่นี่ตอนวันจันทร์หน้า อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I have a class on Monday ฉันมีเรียนในวันจันทร์ อ่ะ ขยายอีกนิดหน่อยค่ะ I have English class on Monday ฉันมีเรียนภาษาอังกฤษในวันจันทร์ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตัวอย่าง ประโยคแรกค่ะเขาบอกว่าอะไร There are usually a lot of parties dot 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 นะคะ New Year's Eve เอ๊ะ เราจะใช้คำไหนคะนักเรียนประโยคนี้ เราจะใช้ preposition of time เป็นตัวไหนเอ่ย เป็น on นะคะ เพราะอะไร เพราะ New Year's Eve ก็คือช่วงเทศกาลเนาะ เป็นวันเทศกาล ถ้าเป็นเทศกาลแบบนี้เราจะใช้ on เป็น preposition ดังนั้นข้อที่หนึ่งเราก็ต้องบอกว่า there are usually a lot of parties on New Year's Eve ก็คือปกติแล้วจะมีปาร์ตี้ก็คือการสังสรรค์มากมายนะคะ ในวัน New Year Eve ก็คือเทศกาลช่วงก่อนวันปีใหม่นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่าอะไร I have been invited to a wedding แล้วก็ dot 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 fourteen February คืออะไรคะ เขาบอกว่าฉันน่ะได้ถูกเชิญไปงานแต่งงานที่ที่อะไรคะ ที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ February ก็คือ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เอ๊ะ ถ้าเป็นระบุวันชัดเจนแบบนี้ preposition of time ที่เราใช้เราจะต้องใช้ตัวไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องใช้ on โอเค ประโยคนี้ก็จะกลายเป็นว่า I have been invited to a wedding on fourteenth February ถูกต้องค่ะ เก่งกันทุกคนเลยอ่ะ มาค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า I haven't seen Tim for a few days. I last saw her dot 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 Tuesday. เอ๊ะ Tuesday เป็นวัน วันแบบนี้จะเราจะต้องใช้อะไรนะคะ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ เราจะต้องใช้ on Tuesday ถูกต้องค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น I haven't seen Tim for a few days. I last saw her on Tuesday. นั่นก็แปลว่าฉันน่ะไม่ได้เห็นติ๋มมาสักพักแล้วเนาะ ซึ่ง I last saw her on Tuesday ก็คือครั้งล่าสุดที่ฉันเห็นหล่อนก็คือวันอังคารนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่สี่เขาบอกว่าอะไรคะ สุรชัย is sixty-three. He will be retiring from his job dot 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 two years time. เอ๊ะ แบบนี้เป็นเวลาสองปี เราจะใช้ว่าอะไรคะ เป็นปีแบบนี้เราจะต้องใช้คำว่า in ถูกต้องแล้วค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็นว่าอะไรคะ สุรชัย is sixty-three. He will be retiring from his job in two years time. ถูกต้องค่ะ สุรชัยอายุ หกสิบสาม ปีแล้ว และเขาก็จะ retiring ก็คือเกษียณอายุจากงานของเขา ภายใน สอง ปีค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ สมบัติ is a carpenter but he doesn't have a job dot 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 the moment เอ๊ะ เรามาดูค่ะคำศัพท์เขาบอกว่าอะไรคะ สมบัติ is a carpenter อ่า บทก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะคะ carpenter ก็คืออะไรคะ ช่างไม้ใช่ไหม สมบัติเป็นช่างไม้ but he doesn't have a job dot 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 the moment the moment ช่วงเวลาเจาะจงค่ะ เป็นเวลาที่เจาะจงตอนนี้เลยก็ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ preposition เป็นคำว่า at ค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ก็เลยต้องเป็นสมบัติ is a carpenter but he doesn't have a job at the moment นั่นเองค่ะ และข้อต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าอะไรคะ Sumali and สมบัติ always go out for dinner dot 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 their wedding anniversary wedding anniversary ก็คืออะไรคะ งานครบรอบงานแต่งงานเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทศกาลนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นเทศกาลหรือเป็นวันแบบนี้เราต้องใช้อะไรคะ ใช้ on ค่ะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้น ข้อนี้ก็เลยเป็นว่า สุมาลี and สมบัติ always go out for dinner on their wedding anniversary นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำบุพบทแบบที่ สอง คือ preposition of place ก็คือคำบุพบทในการบอกสถานที่นั่นเอง เอ๊ะ มีกี่คำที่คุณครูยกมาให้ดูในวันนี้ มี ห้า คำด้วยกันค่ะ ซึ่งมีมากกว่านี้นะคะ ความจริงแล้วคำบุพบทมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียนได้ศึกษา ห้า คำนี้ค่ะ คำแรกคือคำว่า under คำที่สองคือคำว่า at คำที่สามคือคำว่า on และคำที่สี่คือคำว่า in คำสุดท้ายค่ะ คำที่ห้าคำว่า above อ่ะ มาดูแต่ละคำค่ะ คำแรกคำว่า under under แปลว่าข้างใต้ ถ้าจะบอกว่าของเล่นอยู่ใต้โต๊ะ The toy is under the table ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง ก็คือ under under the table the toy is under ลักษณะของ the toy ของเล่นอยู่ใต้โต๊ะนั่นเอง ตัวอย่างที่คุณครูได้ยกให้ดูสำหรับคำว่า under คืออะไรคะ Yam hides herself under the bed ก็คือแยมซ่อนตัวเองใต้เตียงนอนนั่นเองค่ะ คำที่สองค่ะคำต่อมาคือคำว่า at at ใช้ยังไง at ใช้กับสถานที่ที่เจาะจงบอกไปว่าที่ไหน ซึ่ง at แปลว่าที่ใช่ไหมคะ จะบอกว่าฉันอยู่ที่โรงเรียนค่ะ หลักจะบอกว่าไง at school at house at home แต่ตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดูค่ะ คือคำว่าอะไร คือประโยคที่ว่า I wait for คุณพี่ at the dock every day ฉันรอคุณพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย เอ๊ะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะบอกว่าอะไรครับ ต้องเป็นสถานที่ที่เจาะจงเนาะ ถ้าจะบอกว่าฉันรอคุณพี่อยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกวันเลยล่ะ จะว่าไง I wait for คุณพี่ at เซเว่น อีเลฟเว่น every day ฉันรอคอยคุณพี่อยู่ที่ เซเว่น ทุกวันเลย แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะคำที่สามคือคำว่า on on ใช้อะไรคะ on ใช้กับ เอ่อในการบอกว่ามันอยู่ข้างบนเนาะ on คืออยู่ด้านบน ด้านบนซึ่งเป็นลักษณะที่พื้นผิวมันติดกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูยืนอยู่บนพื้น I am standing on the floor คุณครูยืนอยู่ตอนบนพื้นตอนนี้ แล้วอะไรอีกคะ uh, the mat ก็คือเสื่อเนาะ The mat is on the floor แบบเนี้ย ก็คือเสื่ออยู่บนพื้นแบบนี้ค่ะอ่ะ ตัวอย่างที่คุณครูได้โชว์มาให้ดูคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าเอ่อ My sister puts Joy's photo on the wall อ่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้องสาวหรือพี่สาวของฉันใช่ไหมคะอ่าแขวนรูปก็คือ put ก็คือคำว่าใส่อะค่ะ แต่ว่าในกรณีเราก็แขวนรูปของใครคะ ของ Joy Joy's photo ก็คือรูปภาพของ Joy ไว้บนผนังอ่ะทำไมถึงเป็น on เพราะว่าลักษณะการติดรูปบนผนัง การแขวนรูปบนผนังคือรูปกับผนังมันต้องติดกันเนาะ อันนี้คือ trick การจำของคุณครู มันก็เลยกลายเป็นว่า my sister puts Joy's photo on the wall ก็เลยใช้คำว่า on แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะคือคำว่า in in คือข้างใน ข้างในอะไรคะ ข้างในในลักษณะเนี้ยจะเป็นเหมือนข้างในอาคาร ข้างในกล่อง ข้างในห้อง ข้างในสถานที่ อ่ายกตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ดูคือคำว่าอะไรคะ ปลา is dancing in the kitchen room เห็นยังคะ มันเป็นห้องเนาะ ปลากำลังเต้นอยู่ในห้องครัวแบบนี้ค่ะ อ่า ยังไงอีกเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ I am I am in a living room ก็คือคุณครูอยู่ในห้องนอนเอ่อ My father and my mother are watching T V in the living room แบบนี้ค่ะ พ่อแม่ของฉันกำลังดูทีวี in the living room มันเป็นห้องแยกออกมาเนาะ อ่าต่อมาคืออะไรคะ คือคำว่า above above มันต่างจากคำว่า on ตรงที่ on อ่ะ มันจะโชว์ลักษณะเหมือนกับติดรูปบนผนัง รูปกับผนังติดกัน แต่ above จะมีความห่างของสิ่งสองสิ่ง ยกตัวอย่างเช่น Ploy attaches the photo above the television ก็คืออะไรคะพลอยแขวนรูปของเขาไว้บน ไว้เหนือค่ะ ไว้เหนือทีวี เอ๊ะ มันต่างตรงที่อะไรคะคำว่าเหนือก็คือทีวีกับทีวีกับรูปภาพมันมันไม่ได้อยู่ติดกันเนาะ มันก็เลยจะเป็น above แบบนี้เนาะอ่ะเราไปดูตัวอย่างต่อไปที่คุณครูได้นำมาไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาดูเพิ่มเติมไปกันเลย เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับ preposition of place นะคะ ข้อแรกค่ะเขาบอกว่าอะไรคะ จากรูปเล็กๆข้างๆเลยค่ะ เขาบอกว่าอะไร ข้อ หนึ่ง the sofa and the rug are จุดๆ the floor the rug ก็คือพรมอะค่ะ พรมที่ปูอยู่บนพื้นเนาะเขาบอกว่าบนพื้นแน่นอนค่ะ เขาบอกโซฟาและก็พรมน่ะอยู่บนพื้น เอ๊ะ เราจะต้องใช้คำว่าอะไรคะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องใช้คำว่า on so This sentence will be the sofa and the rug are on the floor ถูกต้องค่ะ ข้อ สอง The picture are จุดๆ the sofa เอ๊ะ รูปอยู่ตรงไหนนักเรียนสังเกตสิคะ อยู่เหนือโซฟาค่ะ คำว่าเหนือคืออะไรเอ่ย above โอเค This sentence will be the pictures are above the sofa ถูกต้องค่ะ ข้อ สาม ค่ะ ต่อมาค่ะ The lady stays home เอ๊ะ stay stay at home นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ ดูรูปด้วยนะคะ เป็นรูปสีฟ้าๆ แล้วก็เหมือนมีร่ม แล้วก็มีผู้หญิงผู้ชาย ข้อ สี่ เขาบอกว่าไงคะ ประโยค ประโยคบอกว่า the man and the woman are จุดๆ the umbrella ก็คืออะไรคะ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ เขายืนอยู่ใต้ร่มใช่ไหมคะ คำว่าใต้เขาว่าไงคะ ภาษาอังกฤษ under ถูกต้องค่ะ ดังนั้นประโยคในข้อนี้ก็จะเป็น the man and the woman are under the umbrella the umbrella นะคะ เพราะว่า umbrella ขึ้นต้นด้วยสระ ดังนั้นก็ต้องออกเสียงคำว่า the เป็น the umbrella ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อ ห้า ว่าไงคะ The umbrella is จุดๆ the man and the woman ก่อนหน้านี้เราเป็นมุมมองของร่มเนาะว่าคนน่ะอยู่ใต้ร่ม แต่ตอนนี้ล่ะคะ ร่มเป็นอะไรกับคนแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายคะ ร่มอยู่เหนือใช่ไหมคะ อยู่เหนือหัวผู้หญิงกับผู้ชาย ดังนั้นคำว่าเหนือคำว่าบนแบบเนี้ยคืออะไรคะ above ถูกต้องค่ะ ดังนั้นประโยคที่ ห้า จะเป็น the umbrella is above the man and the woman ถูกต้องค่ะ เรามาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ หก เขาว่ายังไง The baby is จุดๆ the bathtub ก็คืออะไรคะ baby ก็คือเด็ก ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ อยู่ในอ่างอาบน้ำใช่ไหม bathtub ก็คืออ่างอาบน้ำค่ะ ดังนั้นคำว่าอยู่ในอ่างอาบน้ำนะคะ เราจะต้องใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่า in ค่ะ ถูกต้อง ดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น the baby is in the bathtub นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เขาว่ายังไง A towel is hanging จุดๆ the bathtub คืออะไรคะ towel ก็คือผ้าเช็ดตัว hanging hanging คืออะไร ห้อยอยู่แขวนอยู่นะคะ ข้างบนอ่างอาบน้ำ เราต้องว่าอะไรคะ ข้างบนก็คือเหนือนั่นเองก็คือคำว่า above ดังนั้นประโยคสุดท้ายก็จะว่า A towel is hanging above the bathtub.
และแบบที่ สาม ค่ะ preposition of movement ก็คือ preposition หรือบุพบทที่บอกเกี่ยวกับอาการการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่เนาะ ก็คืออะไรคะคำแรกค่ะก็คือคำว่า to คำที่ สอง คือ into คำที่ สาม onto และคำที่ สี่ คือ Toward ที่คุณครูอยากนำเสนอนักเรียนนะคะคำแรกคำว่า to คือการบอกลักษณะว่าจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งที่เจาะจง I am going to school ฉันกำลังไปโรงเรียน I am going to the market ฉันกำลังไปตลาด ตัวอย่างค่ะก็คือ he runs to the train station เขาวิ่งไปยังสถานีรถไฟอ่ะ train station ก็คือสถานีรถไฟแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะคำที่สองคือคำว่า into into คือลักษณะการเข้าไปข้างใน ข้างในสถานที่ใดที่หนึ่งข้างในห้องใดห้องหนึ่งอ่ายกตัวอย่างค่ะ Pin is walking into the restroom คืออะไรคะ Pin กำลังเดินเข้าไปในห้องน้ำแบบนี้ค่ะอ่าต่อมาค่ะคำว่า onto onto เป็นลักษณะที่กำลังขึ้นไปค่ะกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปอ่า onto ยกตัวอย่างนี้เลยค่ะ ตัวอย่างที่ว่า he climbs onto the tree ก็คือเขาปีนขึ้นไปบนต้นไม้นั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า toward toward ก็คือไปค่ะ ไปข้างหน้า แต่ไปที่ไม่เจาะจงนะคะ แค่แบบไปในทิศทางนั้นเฉยๆอ่ะยกตัวอย่างค่ะ I am I am going toward the school ฉันกำลังไปทางสคูไปทางโรงเรียนของฉัน ฉันกำลังเดินทางไปทางโรงเรียนของฉัน อะไรแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ไปกันเลย มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ The cat is jumping จุดๆ the roof แน่นอนค่ะ the roof คืออะไรคะ หลังคา แล้ว cat ก็คือแมวกำลังอะไรคะ กระโดด กระโดด แสดงว่ามันต้องกระโดดขึ้นไปบนหลังคาคำว่าขึ้นไปจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูง preposition ที่มีลักษณะแบบนี้คืออะไรคะ onto นั่นเองค่ะ ถูกต้อง ดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น the cat is jumping onto the roof ถูกต้องแล้วค่ะ และข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่า he drove the car จุดๆ the hospital แสดงว่าเขาต้องขับรถไปทางโรงพยาบาล เอ๊ะ คำว่าไปทาง คืออะไรคะ ที่เป็น preposition คือคำว่า toward ดังนั้นประโยคนี้จะเป็น he drove the car toward the hospital นั่นเองค่ะ และข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ I flew from San Francisco จุดๆ Zurich with Swiss International Airlines แปลว่าอะไรคะ ฉันน่ะบินมาจากอะไรคะ San Francisco Zurich เป็นชื่อเมืองใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมันหมายความว่าบินจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งดังนั้น ตอบเลยค่ะ ตอบด้วยความมั่นใจว่า preposition ที่ใช้ก็คือ to นั่นเอง I flew from San Francisco to Zurich with Swiss International Airlines ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ สี่ บอกว่าอะไรคะ We got out of the car and run จุดๆ the building เอ๊ะ the building แปลว่าอะไรครับ ตึก แล้วเขาบอกว่า run แบบนี้แสดงว่าเป็นอากัปกิริยาที่วิ่ง ต้องวิ่งเข้าไปในตึกแน่นอนค่ะ และคำว่าเข้าไปก็คือคำว่า into ดังนั้นประโยคนี้ก็ตอบไปเลยค่ะว่า We got out of the car and run into the building ก็คือเราอะออกจากรถแล้วก็วิ่งเข้าไปยังตึกนั้นนั่นเอง ต่อมาค่ะ แบบสุดท้ายคำบุพบทแบบที่มีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อย ที่อาจจะมาในลักษณะของคำคู่หรือกลุ่มคำ ในวันนี้ค่ะคุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูด้วยกันทั้งหมด สี่ คำค่ะ คำแรกคือคำว่า instead of คำที่สองค่ะคำว่า in spite of คำที่สามค่ะ as well as และคำสุดท้ายค่ะคำที่สี่คือคำว่า apart from อ่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสี่คำนี้มีความหมายว่าอะไรและแตกแตกต่างกันยังไง คำแรกค่ะคำว่า instead of แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแทนที่จะ แทนที่จะอย่างนั้น แทนที่จะอย่างนี้ อ่ะตัวอย่างค่ะ You would like to eat instead of exercise คุณอะอยากจะกินมากกว่าที่แทนที่จะออกกำลังกายใช่ไหม คุณอยากจะไปกินแทนที่จะออกกำลังกายใช่ไหม แบบนี้ instead of ก็คือแทนที่ ต่อมาค่ะ in spite of in spite of แปลว่า ทั้งทั้งที่ เอ๊ะ เป็นยังไง หล่อนน่ะยังรักเขาอยู่ทั้งทั้งที่เขาอะนิสัยไม่ดี She still love him in spite of his bad habit. หล่อนยังรักเขาอยู่ทั้งทั้งที่เขานิสัยไม่ดี in spite of ตัวอย่างต่อมาค่ะคำว่า as well as as well as นี่คล้ายๆกับคำว่าเหมือนกับ ตัวอย่างค่ะ She always reads book as well as watch T V in the same time. แปลว่าอะไรคะ เธออ่านหนังสือและดูทีวีไปพร้อมๆกันเสมอ ก็เหมือนกับทำสิ่งสองสิ่ง as well as เหมือนกับสิ่งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับสิ่งหนึ่ง เหมือนกับสิ่งหนึ่ง as well as ต่อมาค่ะ apart from นอกเหนือจาก ยกเว้น นอกเสียจาก เป็นความหมายที่แปลว่าประมาณนี้ตัวอย่างที่คุณครูให้มาว่าไงคะ All my cats are white apart from the little one, it is black. แมวทุกตัวของฉันอะเป็นสีขาวยกเว้นตัวที่เด็กที่สุดตัวที่เล็กที่สุดอะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ยกเว้น apart from นอกเหนือจากนั่นเอง และสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติม และก็ลองหัดทำแบบฝึกหัดดูนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น และความแม่นยำในการใช้ภาษา และคุณครูก็ขอบคุณมากค่ะที่นักเรียนตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังคุณครูจนมาถึงตอนนี้ และถ้าสำหรับใครนะคะที่มีความสงสัยหรือมีข้อเข้าใจที่ไม่ที่ยังไม่ชัดเจนมากสามารถส่งคำถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ค่ะ Uh, thank you for watching and hope to see you next time, and don't forget to download the exercise to do it, and then you can submit to me. I will check it for you again later. Thank you so much. Bye.